10. พระประเภทเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ที่ได้รับความนิยมสูงสุด 1. เหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ราคาหลักแสนกลางถึงหลักล้าน 2. เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น 2 ปี 2502 เป็นเหรียญที่รองลงมาจากเหรียญรุ่นแรกหลักแสน 3. เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 เป็นเหรียญเลื่อนที่ได้รับความนิยมสูงสุดหลักแสน 4. เหรียญหลวงปู่ทวดหลังเตารีดมีการจัดสร้างหลายพิมพ์ และราคาขึ้นอยู่กับบล็อกที่นิยมและพิมพ์ที่นิยมหลักหมื่นจนถึงหลักแสน 5. เหรียญเสมาสามรอบปี 2504 สร้างเป็นที่ระลึกที่พระอาจารย์ทิมมีอายุครบสามรอบ เล่นหาหลักหมื่นจนถึงหลักหลายหลายหมื่น 6. เหรียญเสมาพุทธซ้อนพิมพ์ใหญ่ปี 2511 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีการนำมวลสารหลายอย่าง และมีการปลุกเสกพิธีใหญ่ 7. เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2506 เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กได้รับความนิยมสำหรับเด็กและผู้หญิง 8. เหรียญหลวงปู่ทวด เม็ดแตงปี 2508 หรือเม็ดแตงรุ่น 2 9. เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดทูลเกล้า ปี 2530 ปัจจุบันเล่นหาหลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นต้น และ 10. พระเครื่องหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะ พิมพ์หลังหนังสือปี 2505